สวัสดีครับเพื่อนๆพบอีกแล้วกับผม H P S หัวใจนั่งเล่น ในเกม The King of Fighter of Star อ่าก็นะ ผิดคาดอย่างมหันต์ <laughs> โอ้ยใครกันนะยุผมบอกว่าเฮ้ยพี่คอลัมโบมาปีหน้าพี่เฮ้ยคอลัมโบมาปีหน้าโน่นโอ้ยพี่เลิกหวังเลยปีนี้ไม่มาแล้วพี่กิจกรรมใหญ่มาเยอะแล้ว ใครเนาะช่างยุเนี่ย <laughs> เอาครับมาเดี๋ยวผมผิดพลาดเองแล้วกัน ก็รูบี้จากแสนสองนะน่าสงสารนี่ <laughs> จากแสนสองก็เหลือหกหมื่นห้านะ หกหมื่นห้าอ่าก็เป็นรู้กันว่า The King of Fighter Star จะมา X กับ Street Fighter หกนะอ่า Street Fighter หก อ่ามาพูดถึงตัวละครกันหน่อย ตัวละครก็อืมมันมีทั้งหมดที่ผมเห็นนะมันมีห้าตัวละคร ห้าตัวละครแล้วก็ มีชุดคลาสสิกสองตัวละครเออชุดคลาสสิกสองตัวละคร อ่าตัวแรกก็คือว่าอ่า แคมมี่นะแคมมี่เป็นเชิงเชิงแค่แบบร่างโคลนหรือร่างแปลว่าก๊อปปี้ให้มีพลังของ อ่าของของของเนี่ยเนี่ยเนี่ย
戦いの中
ไม่ใช่ไม่ใช่
絶望に身をよじれ。
ของเอ็มไบสันนะเออพลังพลังมืดเนี่ยจิตมืดของเอ็มไบสันนะอ่าคอลัมโบที่แล้วผมก็ปั้นได้สองตัวละครนี่เป็นดาวแดงนะ <laughs> อาคุมะอ่าแล้วก็เอ็มไบสันอ่าสองตัวละครที่ชอบนะ อ่าแล้วก็มีคนหนึ่งที่มีสองชุดนะเคมมี่มีสองชุดแล้วคนหนึ่งแล้วก็มีกิลนะกิลหรือไม่ก็เรียกง่ายๆอีกชื่อก็ไก่นะเออผมไม่รู้นะก็ว่าจะเรียกแบบไหนนะผมเรียกชอบกิลดีกว่าผมชอบกิล อ่ากิลนะแล้วก็ แล้วก็อีกคนนึงนะอ่าเคนนะเคนเคนนี้ก็คู่ปรับของริวแต่มายุคยุคนี้มาแบบ UE มาแบบเหนือคาดเลยครับเก่งกว่าริวซะอีก ก็เป็นของชุดของอ่า Street Fighter หกนะอ่า Street Fighter หก แล้วก็อืมเจมมี่นะอ่าเจมมี่พ่อหนุ่มหมัดเมาอ่าเจมมี่หนุ่มหมัดเมาแล้วก็มี จูลี่นะจูลี่ทาสแมวคุณก็ชอบนะอ่าคุณก็ชอบกันก็จูลี่เป็นอ่าสายแมวนะปีศาจแมวมีหูเป็นแมว <laughs> อ่าฮะ ส่วนถ้าหากว่าใครรูบี้ไม่พอเหมือนผมเนี่ยแต่คิดอยากจะปัดจะเปนะก็มีคนถามมาว่าอยากเปแบบไหนดีถ้าจะเปจริงๆอ่ะผมแนะนำตรงนี้นะ ไอ้ part ปลดล็อก part สุดท้ายอ่ะ part ที่สองอ่ะ เออเนี่ยมันบอกว่าได้สูงสุดถึงยังไงอ่ะเนี่ย สองพันห้าร้อยรูบี้นะก็เป็นหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง ไอ ดี นะก็เหลืออีกสิบวันนะ ผมนี่ต้องแควกกระปุกอีกแล้วไม่รู้จะ <laughs> ไม่รู้จะแควกตรงไหนดี อยากจะได้อะไรครับอ่ามาเพิ่มนะรูบี้เพราะกิจกรรมนี้มันสุดจริง เออสุดจริง เออแล้วก็อีกอย่างนะเออลืมบอก ใครที่ไม่ได้พวกอาคุมะหรือไม่ได้เอ็มไบสันหรือไม่ได้ริวอ่ะไม่ต้องกลัวนะรู้สึกว่ามันจะมี
戦いの中に答えはある。
return นะอันนี้ก็ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงข้ามคอลัมโบไปอีกหนึ่งเดือน คือว่าปล่อยไปเลยหนึ่งเดือนไม่มามาอีกเดือนนึงอ่ะคือมามาอีกรอบรอบสุดท้ายปลายปีอ่ะเพราะมันจะมารวมกันทั้งสองคอลัมโบนี่เอง เอา Street Fighter ทั้งของเก่าของใหม่มาจัดรวมมัดรวมนะ
我
อืมเน้นในข่าวอย่างนี้นะถ้าผิดพลาดก็ขออภัยนะแต่เห็นว่าข่าวอย่างนี้นะว่าจะเอาของเก่ามาด้วยก็โอเคได้หมดถ้าสดชื่น
剣を極めし者なり。戦いの中我剣を極めし者なり。
ส่วนวันนี้ผมไม่มาพูดพร่ำแค่นี้หรอกครับผมมีกิจกรรมตรงนี้อยู่มียังไงอ่ะไม่กิจกรรมแหละคอนเทนต์เออพูดว่าคอนเทนต์ดีกว่า เออเรามาจะปั่นบี้กัน <laughs> เอออันนี้ตัวไอ้การ์ดเบเลือก อี เอ็กซ์ ผมยังไม่นั่นเลย นี่ก็ Special สูง Fighter บี เอส ผมยังไม่ได้จัดการเลย ดูมันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย <laughs> ผมยังไม่ได้แกะเลยอันนี้ของเป็นของ V นะใช้ของหกไม่ได้เป็นของ Fighter V Street Fighter V ก็ใช้ของหกไม่ได้ ผมจะมาวันนี้ก็มาเป็นแบบเนี้ย เอ๊ะเลยเลยเลย อ่าผมมาแกะกล่องนะแกะกล่องรายวัน lucky รายวัน lucky รายสัปดาห์นะ อ่าเนี่ย เริ่มจากของมากนะไปหาของน้อยนะ อ่ารูบี้ก็มีอยู่ประมาณสิบถึงหนึ่งร้อยนะดวงนี้ก็ได้เป็นพันสองพันนะ อ่าก็มาปั่นจากสี่ร้อยเลย อ่ามาจากเปิดกล่องเจียวดีกว่าไหม ไม่อ่ะอันนี้เลย เลยก็อย่าให้เปิดทีละสิบนะอย่าเปิดทีละร้อยผมเคยมีมาแล้วเปิดทีละร้อยอ่ะได้มา พันหนึ่งอืมไม่อยากให้คิดอย่างนั้นนะไม่อยากทำอย่างนั้น เอาโอ้ยไม่ไม่รูบี้เลย เอาดูมาเป็ดออกเมื่อกี้จะเอาเป็ด เออ น่ะได้ไหมได้สองร้อยบอกตรงบอกตรงอย่าสุ่มทีละร้อยมันไม่คุ้ม สุ่มแบบนี้อัตรามันดีกว่าเห็นไหมอีกสิบ อ่า บางทีก็รำคาญนะแต่ก็ต้องทำ สองร้อย มาผมจะไปไวๆนะ อยากได้สักสองพันอ่ะอย่างดีอย่างมาก เอ๊ะเอ๊ะถึงเจ็ดหมื่นอ่ะ ไม่ได้เนี่ยผมอยากได้สักเจ็ดหมื่นอ่ะเอออยากได้สักสามสี่ห้าพันอ่ะ อืม ยี่สิบ มันเสียเวลาหน่อยแต่ก็มันมันดีกว่านะเลทมันดีกว่าสองไหมเห็นไหมร้อยสามสิบใครจะไปคิดอ่ะ เออ เนี่ยผมกล้าสุ่มครั้งที่แล้วเพราะอะไรผมมีตัวนี้ดองอยู่ มันก็ไปหากิจกรรมกิจกรรมอื่นมาก็ได้กิจกรรมอื่นอ่ะ ผมทำให้ไว อ่ะ ไม่ได้ บางครั้งมันก็ชวดนะ อืมอืม แต่สามร้อยแล้ว อืม โอ้โหไม่ไปนี่มันเก็บไว้นานมากนะ เออสองร้อยได้เท่าไหร่วะรูบี้ อืมร้อยนึงเออเอาใกล้แล้ว อืม อือหือ ออกจากบทจะไม่ออกก็ไม่ออก ลองดูกัน บอกเลยกด จี เอส สิบนี่ดีกว่าครับดีกว่าเห็นเห็น อย่าไปเอาทีร้อย น่ะสิบ โอ้ มานั่งปั่นรูบี้ผมปั่นรูบี้ให้ดูเลยนะว่าปั่นรูบี้ชัดๆเลยว่าเออผมทำยังไงถึงรูบี้มันกระโดดมา ทีเยอะๆอ่ะอ่าสิบแม่งเอ้ยทีร้อยบ้างดิ สามสิบ ถ้าอยู่หลักสิบไม่ไม่ค่อยคุ้มอ่ะ อ่ะ ร้อยหนึ่งเออ ไปเร็ว ร้อยสิบ ไม่ใช่อะไรผมจะเปิดทุกตู้อะมีตู้อื่นอีกอ่ะ เจ็ดพันไหม อืมสี่สิบยังอีก อ่าหนึ่งสิบโอ้ย อืมยี่สิบยังไม่เจ็ดพันเลยหลักร้อยหน่อยดิ เออ อ่ะอีกร้อยเดียวก็เจ็ดพันละ อืมร้อยยี่สิบอ่า ลองดูจะปั่นถึงหลักหมื่นไหม อืม อืม ให้ไวเออสองร้อยกว่า อ่าสิบโอ้ย ได้ทีร้อยร้อยอ่ะยิ้มเลยฮะ แต่ดวงเราไม่ไม่มาอย่างนั้นไง อือหือเจ็ดร้อยแล้ว อ่ายี่สิบ กดไปบวก ชอบติดบวกอ่ะ อืม มา สามสิบใกล้แล้ว อ๋อสิบครั้งสุดท้าย อืมหนึ่งร้อยเออ มาให้อีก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 ห้าร้อยใช่ไหมอีกห้าร้อยก็จะเป็นแปดพัน ไม่ถึง มีสองร้อยจะสุ่มเจ็ดร้อยไม่เอา ไม่คุ้ม อย่างนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมกดเจ็ดสี่ก่อนเนี่ย เออมันเหมือนกับตู้ที่แล้วเนี่ย อืมกดเจ็ดสี่ก่อน ที่ผมมาต้นสดจะดูเลยนะเออผมหารูบี้ยังไง เดี๋ยวเพื่อนๆถ่ายเออพี่ปั่นยังไงอ่ะพี่มายังไงอ่ะมันเจ็ดร้อยเลย เอออืม ยี่สิบ คอนโบที่แล้วผมก็ทำอย่างเงี้ยอืมผมเก็บมาแต่คอนโบที่แล้วอ่ะ หนึ่งร้อยอ่าแปดพันไหมเดี๋ยวแปดพันนะขอแปดพัน อืมสิบ เออ อ่าโอ้ร้อยเอ้ยร้อยเดียว อ่ะยี่สิบ อืม ตัวสุ่มธรรมดาอย่างเยอะ อืม อ่า ผมว่า ไอ้เคมมี่มันต้องแจกอ่ะโอ้ยร้อยละ ไปไปพันแล้ว มันจะไม่มีแบบแบบแจกอ่ะ แล้วก็ login อะไรพวกนี้อาจจะมีอยู่แจก login อ่ะ ไม่แน่นะ กิลอาจจะมีการแจก login ด้วยก็ได้เพราะเป็นตัวคลาสสิกมาหนึ่งตัวใช่ไหม แบบชุดคลาสสิกเลยอ่ะชุดตั้งแต่ดั้งเดิมเลยอ่ะอืม มาอย่างนี้แต่คนพอใจนะไม่ใช่มาแบบอะไรตัวเหลี่ยมๆมาไม่รู้ นะสิบแล้ว โอ้ยไม่ได้ร้อยเลย ได้เหมือนตู้ที่แล้วมั่งดิ เร็วสองนะเนี่ยตู้เนี้ย กล่องเนี้ยเร็วสองนะ อืม เร็วยิ่งสูงยิ่งได้น้อยไหม อืมสวย ลัคกี้สวิตอันนี้ลายวิกแล้วอืมเอาแบบเร็วหนึ่งก่อน นี่ของของของอายากของเล มันมีมีถึงสามร้อยเลยนะอ่าเนี่ยมีถึงสามร้อยเลย รวมรวมมันร้อยกว่ากล่องอ่ะผมเปิดอ่ะได้เจ็ดหมื่นไหมเออเนี่ยมาเจ็ดหมื่นไหมลองดู ยี่สิบโอ้ย สี่สิบเอาสองออกก่อน อืมคอน มีสูงสุดถึงสามร้อยนะโบนัสแตกสามร้อย สี่สิบโอ้ย กล่องนี้โอ้ กล่องนี้แตกยากแต่ก็แตกนะสามร้อยหกสิบ นี่จะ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 เจ็ดหมื่น ได้ไม่ได้วะ สามร้อยเออโบนัสแตกแล้วอีกร้อยเดียวนะอีกร้อยเดียวเจ็ด ก็เก้าหมื่นแล้ว อืมสี่สิบ อือหือสามร้อยเออ เฮ้ยเนี่ยมาเจ็ดก่อนไม่ได้เจ็ดหมื่นนะสงสัย อืมอันนี้เหมือนกันใช่ไหมจะสิบสามร้อย มาสามครั้ง สี่สิบ อืม ยี่สิบโอเคไม่ถึง ขาดอีกอ่าเจ็ดร้อย เจ็ดร้อย อ่าครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าหากชอบก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อกำลังใจช่องผม ส่วนนี้ก็จากลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายขออนุญาตไปปั่นบี้เพิ่มนะครับ